สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW studio นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับเป็นช่วงรีวิวสินค้าเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นถุงใหญ่ๆอย่างนี้นะพอดีผมไปเจอเพจ Facebook เพจหนึ่งนะเขายิง ad มาโดนผมพอดีซึ่งผมก็กำลังแบบอยากได้ผ้าม่านอยากจะเปลี่ยนผ้าม่านในห้องพอดีนะครับ ก็ไปเจอเพจหนึ่งนะ ราคาถูกกว่าที่ขายใน Shopee นะครับซึ่งปกติแล้วจะหาได้ยากนะว่าพวกที่ยิง ad ทาง Facebook อ่ะแล้วจะได้ราคาที่มันดีกว่า ขายใน Shopee นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าคุณภาพของผ้าม่านร้านนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไป
OHMSHOW Studio.
แทนมาแล้วอ้าวผ้าดีมากเลยนะครับผ้าดีมากเลยนะนี่จากการเห็น First Impression อ๋ออันนี้เป็นไอตัว ตาไก่ตัวนี้เป็นสีทองด้วยครับ มาแล้วนะเขาบอกว่ากันแสงได้ถึง 90% ถึง 95% เลยนะเป็นผ้าทึบแสงนะครับ ต้องลองดูคือจะบอกว่าร้านนี้นะ ขนาดเขานะปกติอะที่ผมลอง search ค้นหาดูใน Shopee นะครับผมก็จะเจอขนาดอยู่ที่ประมาณ80เซนคูณ 1.3 นะคือกว้างนะครับกว้าง80นะครับแล้วก็สูงกว้างก็คือทางด้านนี้นะครับแล้วก็กว้างทางด้านนี้80บ้าง1เมตรบ้างนะครับ หรือว่า 1.2 นะแล้วก็ความสูงเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 นะครับความสูง ของหน้าต่างไงใช่ไหมแต่ผมไปเจอร้านนี้นะครับ ก็คือกว้างนะความกว้างเนี้ยหน้ากว้างหน้าเนี้ยนะครับหน้ากว้างหน้าเนี้ยนะ เขาให้มาถึง 1.5 นะครับ 1.5 เมตรนะครับแล้วก็สูง 1.3 นะซึ่งข้อดีมันแตกต่างกันยังไงก็คือเพราะว่าถ้ายิ่งตรงนี้มันได้ยาวขึ้นเนี่ย ตัวหน้าต่างเรานะมันจะเป็นลอนสวยนะเวลาผ้าม่านที่ผ้าม่านที่เวลามันปิดลงมาแล้วแต่ว่าในเมื่อมันเยอะมันยาวเนี่ยมันก็จะเป็นลอนมันจะเป็นแบบ3ลอนกับ4ลอนนะอยู่ที่ความยาวของหน้ากว้างผ้านะครับ นี่ให้ดูผ้านะผ้าสวยผ้าสวย เพราะนั้นผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมไปเจอร้านนี้นะมันถูกกับเขานะครับ นี่ตาไก่เป็นขอบสีทองนะเย็บมาแบบนี้นะครับนี่ดูการเย็บนะผมให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่ผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับด้านหลังของตาไก่เป็นแบบนี้นะครับตัวเนื้อผ้านะครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะติดให้ดูด้วยแหละวันนี้นะครับ ในผ้านะครับสองด้านเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะลองส่องกระแสงดูสักหน่อย ทึบจริงๆด้วยนะครับ ทึบจริงๆด้วยนะ ก็ทะลุมาได้นิดหน่อยประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์นิดเดียวเองนะครับ ถ้าผ้าทึบแสงนี่ขนาดดูว่าผ้ามันก็ไม่ได้หนาไม่ได้บางมากนะครับเพราะว่ามันผมได้มาที่เนี่ยเขาขายแค่ ผืนละ120เท่านั้นเองนะครับผืนละ120เท่านั้นเองหน้า 1.5 นะครับสูง 1.3 เนี่ยซึ่งมันจริงๆแล้วมันจะราคาแพงกว่านี้นะถ้าเราไปหาซื้อเองตาม Lazada หรือ Shopee นะครับเนื้อด้วยคุณภาพผ้าแบบนี้นะ โอ้โหนะครับเนี่ยเป็นผ้ามันทึบแสงจริงๆนะนี้ผมลองส่องลองเทียบกับแสงดูนะครับ ลายนี้เขาเรียกเป็นลายอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ผมเห็นอยู่แวบๆนะครับลายแบบนี้นะครับมันจะมีชื่อลายมันอยู่ นี่แต่โหแต่สวยมากเลยผมชอบมากเลยนะครับสวยๆมันเป็นเงาๆแล้วก็เป็นลายดอกไม้แบบนี้นะ ให้ดูงานเย็บงานอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูงานเย็บเรียบร้อยแล้วนี่อันนี้ด้านล่างนะครับด้านขอบล่างนะก็พับขอบธรรมดาครับเย็บพับขอบธรรมดา อันนี้คืองานเย็บที่เป็นเย็บขอบตาไก่นะด้านหลังก็จะซ้อนเป็นแผ่นคล้ายๆแผ่นพลาสติกมาอีกทีหนึ่งนะครับเพิ่มความหนา เดี๋ยวมันจะเป็นรอนแบบนี้นะ แล้วมันไม่ค่อยยับดีด้วยนะปกติแต่จริงๆแล้วเนี่ย ควรจะเอาไปซักไปรีดก่อนก็จะดีนะครับผ้ามันจะขึ้นรอนสวย นะมันจะมีรอยพับอย่างนี้มาเห็นไหม เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีรอยพับแบบนี้มาเพราะนั้นควรจะเอาไปซักแล้วก็รีดซะหน่อยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมติดตั้งแล้วเรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้รีวิวให้ดูอีกทีก็แล้วกันครับเดี๋ยวผมว่าผมจะลองวัดขนาดดูก่อนกันแล้วกันนะว่ามันเขาให้มา 1.5 จริงๆหรือเปล่านะครับ นะครับเมื่อกี้ผมได้ลองวัดดูแล้วนะขนาด <coughs> นะครับลองจับตลับเมตรวัดดูนะครับ นะผมวัดดูแล้วก็เนี่ยประมาณ ก็ได้อยู่อะครับขนาดที่เขาบอกมาแต่แรกผมกลัวว่าเอ๊ะมันจะตรงอย่างที่เขาบอกเพราะว่าทำไมมันถูกจังวะ นะครับ หน้ากว้างตรงนี้นะ 1.50 เมตรนะครับ ลองวัดดู พอดีนะครับประมาณ 1.50 เมตร พอดีนะครับได้อยู่นะครับ ทีนี้ความสูงมาดูความสูงกันนะครับ ความสูงนะผมขึงผ้าตึงไปสุดนู่นแล้วนะ ความสูงก็พอดีนะครับประมาณ 1.30 เมตรประมาณ 1.3 พอดีเป๊ะเลยนะครับ ตรงปกนะคุณภาพตัดเย็บก็ใช้ได้ดีนะครับสวย คุณภาพตรงปกนะดีกว่าที่คิดไว้ด้วยนะตอนแรกผมตอนที่ผมเลือกผมไม่รู้ว่านี้มันเป็นสีทองผมชอบจังเลยนะครับสีทองแล้วก็เป็นเทาดำสีนี้นะครับลายนี้นะตอนสั่งซื้อนะผมสั่งเขาว่าเทาดำนะครับ สั่งเทาดำนะมันจะเป็นแบบนี้ สวยสวยสวยผ้าดีนะครับกันแสงได้ด้วยกันแสงได้จริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วจะมา ถ่ายโชว์ให้ดูกันแล้วกันนะครับผม นะครับ ตอนนี้นะผมได้ทำการติดตั้งกับผ้าม่านกับรางกับรางผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรางก็เป็นรางที่ผมสอนการ DIY ทำไปเมื่อครั้งที่แล้วนะที่เอามาทำเป็น ราวแขวนผ้าเนี่ยประสงค์ครั้งนี้ผมก็มาดัดแปลงทำเป็นราวแขวนผ้าม่านได้ด้วยนะสวยนะครับ แต่ว่ามันต้องดามตรงกลางนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูรอยพับของเขาก่อนนะรอยลอนมันนะคือตัวนี้นะครับหน้าต่างอ่ะ 1.2 กว้าง 1.2 แล้วก็สูงประมาณ 1 เมตรเท่านั้นเองนะเป็นหน้าต่างเล็กนะครับ2บานเลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับมี2บานหน้าต่างแบบเลื่อนนะ แล้วก็ผ้าม่านตัวนี้พอมันกว้างหน้ากว้างมัน1หน้ากว้างนี้นะครับซ้ายใน1จุดตรงนี้คือ2ผืนนะครับพอ1ผืนที่มันหน้ากว้าง 1.5 และยาว 1.3 เนี่ยมันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะครับสวยเลยแล้วก็มันจะลอนเนี่ยมันจะได้ถึง5ลอนด้วยกันนับดูนะครับ1 2 3 4 5นะครับตรงนี้1ผืนนะอีกผืนนึงทางขวานี้ก็อีก5ลอนนะครับคือพอลอนมันเยอะน่ะแล้วมันก็เลยรอยย่นมันเลยทำให้ดูสวยไงครับมันจะดูผ้าม่านที่ดูมีราคาอะไรแบบนี้นะมันจะดูแพงขึ้นมาเพราะว่ามันรอยลอนมันเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะว่าข้างนอกแสงสว่างมันขนาดไหนนะครับ นี่เห็นไหมค่อนข้างจ้าเลยตอนนี้คือประมาณช่วงเวลาประมาณ 10 โมง 11 โมงนะครับแสงจ้ามากนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูอีกทีนะ ให้แวะให้ดูรางตรงนี้นิดนึงแล้วก็ได้ที่ผมทำรางขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่าผมจะต้องดามตรงกลางตรงนี้นิดนึงนะใช้น็อตเบอร์ใช้น็อต3ยาวขนาด3นิ้วนะครับเบอร์8ยาว3นิ้วดามตรงกลางนิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนตรงโค้งตรงนี้ก็ปกติธรรมดาไม่มีอะไรเนี่ยระยะก็จะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ ได้อยู่ครับสวย ใช้เป็นสีขาวเนี่ยมันก็เลยสวยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดเข้ามานะครับปิดเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะปิดไฟให้ดูนะว่ามันเก็บแสงได้ ว่ามันกันแสงได้ขนาดไหนนะครับโอ้โหกันได้ดีมากในห้องนี้มืดตึ๊บไปเลยนะครับ ห้องมืดตึ๊บไปเลย เดี๋ยวจะปิดไฟดูนะ1 2 3นี่เห็นไหมครับเนี่ยแสงเข้ามาแค่นี้คือเห็นข้างบนไหมมันลอดเข้ามาข้างบนนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีข้างล่างหน่อยนึงแต่ว่าก็คือประมาณเนี้ยโหแค่นี้ก็มืดมากแล้วนะครับ ปิดไฟกลางวันนี่คือแบบโหมืด มืดตึ๊บเลยนะเพราะว่า มันแสงมันเข้ามาได้นิดเดียวอะครับเนี่ยก็เท่าที่เห็นแบบนี้นะครับ มืดมากแล้วก็เป็นลอนสวยนะครับกันแสงได้ดีจริงๆนะ นะครับ เปิดไฟ นะก็ฝากไว้กันนะครับใครที่สนใจกำลังมองหาผ้าม่านราคาไม่แพงและถูกมากๆเลยนะผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับคนที่เขาขายพอดีผมไปเจอใน Facebook นะไม่ได้ซื้อใน Shopee นะคือผม search หาใน Shopee น่ะราคาสูงกว่านี้นะครับราคาแพงกว่านี้นะมีส่วนมากก็มีแค่ขนาดประมาณกว้าง1เมตรแล้วก็ยาว 1.3 ก็แผ่นละ100แล้วนะครับก็ ผืนละ100แล้วนะถ้าเกิดว่าขนาดนี้ไซส์ขนาด 1.5 คูณ 1.3 เนี่ย ประมาณ100ปลายๆเกือบๆ200ทั้งนั้นเลยนะครับ199อะไรเงี้ยนะเจอร้านนี้ถูกนะเป็นเพจใน Facebook นะครับนานๆจะเจอเพจ Facebook ที่ขายของถูกกว่า Shopee นะนะครับเดี๋ยวผมตามก็ใครสนใจก็ตามลิงก์ไปแล้วกันนะครับส่วนไอการทำรางผ้าม่านนะ ก็ไปดูเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกคลิปนึงกันแล้วกันนะที่เป็นคลิปที่ผมสอนการทำนะครับทำง่ายๆครับหมดนี่ก็ไม่ถึง30 บาท35 บาทเองนะรางมันนะครับ ถ้าอันนี้มันยาวขึ้นมาหน่อยก็ไม่ถึง40 บาทอ่ะนะเพราะว่าผมซื้อท่อขาวมาแค่30 บาทเท่านั้นเองเส้นหนึ่งตั้ง4 เมตรนะครับไอ้พวกข้อต่อข้องอก็อันนึง5 บาท8 บาทนะ ขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ